จะเล่นใหญ่ทำไมตัวตลก เราก็เดินสวนกันทุกวันอยู่แล้วปะ
เน่ไอดอลเราแค่เดินสวนกันไปสวนมาปะมันไม่เรียกว่าการรวมตัวซะหน่อย
สวัสดีครับ ผมมอส ที่เพื่อนๆดูไปเมื่อกี้ก็คือเป็นซีนในซีรีส์เรื่อง The Gifted Graduation หรือว่านักเรียนพลังกิฟต์ภาค สอง นั่นเอง เพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าเวลาเด็กกิฟต์รุ่น สิบห้า เนี่ยปฏิบัติภารกิจก็จะมี codename เอาไว้เรียกกันด้วย อ่า เช่นเมื่อกี้ก็เป็นตัวตลกมีไอดอลใช่ปะแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นเว้ยเพื่อนๆ ซึ่งข้อมูลนี้ผมเอามาจากเพจ The Gifted Global นะครับ ก็เป็นเพจ Official ของหนังซีรีส์เรื่องนี้เลยนะ codename ที่เอาไว้เรียกเวลาปฏิบัติภารกิจของเด็กกิฟต์รุ่น สิบห้า เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากคนแรกครับก็คือแป้งพระเอกของเรานั่นเอง codename ก็คือเด็กห้อง แปด หรือภาษาอังกฤษก็คือ Class แปด Kid ครับ คือแป้งเนี่ยเป็นเด็กห้อง แปด ที่แบบน่าจะคนแรกในโรงเรียนนี้เลยมั้งที่แบบสอบเข้าห้องกิฟต์ได้ ก็เลยได้ฉายานี้ไปครับ แล้วศักยภาพของแปงเนี่ยก็สุดยอดมากก็คือสามารถสั่งการคนให้ทำตามใจของตัวเองได้ เพียงแค่จับตัวของเขา เรียกได้ว่าศักยภาพของแปงเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ ทีนี้คนต่อไปก็คือเวฟครับ เวฟเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งคอมพิวเตอร์มากๆ แล้วเขาก็มีฉายาว่าพ่อมด หรือฉายาภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Wizard นั่นเองครับ เพราะว่าเวฟเป็นพ่อมด ไอ ที ครับ เวฟเนี่ยเก่งการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้ของ ไอ ที มากๆ ก็เลยใช้ฉายาว่าพ่อมดที่น่าจะมาจากตัวเต็มๆว่าพ่อมด ไอ ที นั่นเอง คนต่อไปครับก็คือแคลร์ แคลร์เนี่ยมีศักยภาพในการมองเห็นความรู้สึกของคนอื่นๆครับ แล้วก็ฉายาของเธอก็คือไอดอล ภาษาอังกฤษก็คือไอดอลครับ แคลร์จะเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการแสดง แล้วก็มีแฟนคลับคอยติดตามเธอมากมายเลยครับ ก็เหมาะสมนะสำหรับ codename ตัวนี้ ทีนี้มาถึงปุนครับ ปุนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ perfect ครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ศักยภาพของปุนเนี่ยก็เรียกได้ว่า perfect เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าสามารถเลียนแบบการกระทำหรือความสามารถของคนอื่น เพียงแค่การมองเท่านั้น คือแบบแค่มองก็สามารถทำอย่างนั้นได้เลยอะ โคตรเก่ง ด้วยความที่ปุนเป็นคน perfect ครับ แล้วก็มีศักยภาพที่สามารถลอกเลียนความสามารถได้เทพขนาดนี้ ก็เลยใช้ codename ว่าท่านชาย ภาษาอังกฤษก็คือ Master ครับ codename หรือฉายานี้ก็เหมาะสมสำหรับท่านชายของเราจริงๆนะครับ ทีนี้มาถึงคนต่อไปครับก็คือโอม โอมเนี่ยมีศักยภาพในการทำให้สิ่งของหรือคนเนี่ยสามารถหายไปได้เลยนะ แล้วก็เรียกกลับมาได้ด้วย โดยโอมเนี่ยเป็นคนที่เน้นตลกเฮฮาปาร์ตี้ มีความสนุกสนาน ชอบ entertain เพื่อนๆเนี่ยก็เลยใช้ codename หรือฉายาว่าตัวตลกนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Clown คนต่อไปนะครับก็คือกร กรเนี่ยใช้ codename หรือว่าฉายาของตัวเองก็คือคนเหงา ภาษาอังกฤษ lonely เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่กับตัวเองครับ เพราะศักยภาพของเขาก็คือ สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากจนแบบไม่ต้องนอน ไม่ต้องพักผ่อน เขาก็เลยชอบอยู่กับตัวเองมากๆ ก็เลยใช้ codename ว่าคนเหงา คนต่อไปครับก็คือมนครับ มนเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพเกี่ยวกับด้านกายภาพครับ ก็คือสามารถวิ่งเตะต่อยได้เร็วแล้วก็มีแรงเยอะมากๆครับ คือมนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก่งด้านกีฬามากๆครับ แล้วก็ด้วยศักยภาพของเธอก็ทำให้เธอเนี่ยทั้งเก่งกีฬาแล้วก็แข็งแกร่งด้วยครับ เธอก็เลยใช้ codename ว่าบอดี้การ์ดภาษาอังกฤษก็คือบอดี้การ์ดตรงตัวครับ และมาถึงคนสุดท้ายเขาเป็นแฝดกันครับ แล้วก็ใช้ฉายาเดียวกันก็คือฉายาว่าแฝดภาษาอังกฤษก็คือ Twins สองคนนี้มีชื่อว่าโจและแจ็คครับ โดยโจกับแจ็คเนี่ยมีศักยภาพเหมือนกันก็คือ สามารถเชื่อมโยงจิต เชื่อมโยงความรู้สึกต่อกันได้ ถ้าคนนึงอิ่ม อีกคนก็จะอิ่ม ถ้าคนนึงเจ็บ อีกคนก็จะเจ็บ ถ้าคนนึงได้ยิน อีกคนก็จะได้ยินเหมือนกันครับ เป็นความสามารถที่เฉพาะด้านแล้วก็ค่อนข้างเจ๋งเหมือนกันนะครับสำหรับศักยภาพนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Gifted นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ชมคลิปอะไรแบบนี้ก่อนใครเลยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ